เดินตามรอยเบื้องพระยุคลบาท ศาสตร์แห่งองค์จักรีภูมิพล สู่ไพร่ฟ้ามาเป็นผลิตผลสร้างคน คนสร้างงาน สองมือเราจะก่อ หัวใจเราจะเกี่ยว ประสานกลมเกลียวศาสตร์พระราชา แผ่นดินทองพืชผลนานากสิกรรมรักฟ้ารักดิน เพื่อฟ้าดิน
หมอตาลสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
สดใส
ครับ
สวัสดีค่ะพี่เปียก
มาเจอกันตัวเป็นๆเนาะ
ค่ะ
ติดตามสื่อมากี่ปีฮะ
โอ้สี่ปีได้แล้วค่ะ
สี่ปี
สามสี่ปีได้แล้ว
เมื่อก่อนคิดจะปลูกป่าไหมฮะ
ไม่ ร้อน <laughs>
อาชีพเดิมอาชีพหลักๆก็คือทำพยาบาลเนาะ
พยาบาลใช่ค่ะ
พยาบาลมาหลายปี
โอ้ สิบยี่สิบปีแล้วเนาะ
ครับโอ้ แล้วอะไรเป็นตัวจุดประกายให้มาปลูกต้นไม้
ก็ตอนในหลวงรเก้าสวรรคตนะคะ
อืม
ก็รู้สึกสนใจ แล้วก็ได้เจอเพื่อนที่ทำด้วย เพื่อนก็แนะนำให้ดูคลิปพี่เปียกนี่แหละ ไปดูตาม YouTube ที่พี่เปียกไปถ่ายสวนต่างๆเนี่ยค่ะ ดูแล้วชอบ แล้วเราก็มีที่มรดกอยู่แล้ว
ครับ
เราก็อยากให้เป็นป่า
อืม
เพราะว่าป่าเนี่ยมีประโยชน์หลายอย่าง เหมือนที่ในหลวงสอนนะคะ
อืม
ก็เลย ได้ลองมาลงมือทำ
อืม
ทำทันที
ครับ
คิดได้ต้องรีบทำค่ะ
อืม แล้วจัดสรรตัวเองยังไงไปอบรมที่ไหนแล้วไปดูงานที่ไหนมาบ้าง
ไปอบรมที่ศูนย์พ่อคำเดืองค่ะห้าวัน แล้ว
แล้วเป็นพยาบาลจัดสรรเวลายังไง
ก็ใช้เวลาช่วงเวลาที่เราหยุดวันหยุด หรือไม่ก็ตอนเย็นหลังเลิกงานค่ะ
หมายถึงไปอบรมอะนะ
มาทำ อ๋อหมายถึงตอนไปอบรมนั้นลา
ลายังไงเขาถึงยอมให้ไปลาไปตั้งหลายวัน
อันนั้นก็ลาแบบจริงใจเลยว่าเราแบบ เขียนในใบลาเลยว่าลากิจไปเพื่ออบรมเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็อนุญาตนะก็เลยมีโอกาสได้ไป
อบรมจะไปปลูกป่าเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
เขาให้ไปด้วย
เขาให้ไปด้วยแปลกใจมาก
มันไม่เกี่ยวกับพยาบาลเลยนะ
<laughs> ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องสาธารณสุขไม่เกี่ยวกับงานพยาบาลเลยอนุญาตเฉย
โอ้
เราก็เลยได้ไปค่ะได้ความรู้มาก็มาลงมือทำ
อืม ตรงนั้นอบรมกับพ่อเดือนในกี่วัน
ห้าวันค่ะ
ห้าวันโอ้ก็นานนะ
หลายวันอยู่
ครับผม
ไปกินนอนอยู่นั่นเลยฟังบรรยายแล้วก็พาไปดูแปลงต่างๆไปสวนพี่หนึ่งด้วย
อืม
สวนพ่อผาย
ครับ
ค่ะไปเห็นของจริงเลย
ครับ แล้วหลังจากที่อบรมก็เห็นว่าไปสวนพี่หนึ่งด้วยไป
ใช่ค่ะ
ต่างหาก
ไปสวนพี่หนึ่งไปศูนย์ภูมิรักษ์ไป ของอ่า ที่ โรงเรียนป่าไผ่ค่ะ
ของลุงโชค
ก็ไปดูของลุงโชคค่ะ
อันนี้ตาม YouTube ใช่ไหม
ตาม YouTube แล้วก็ไปดูเห็นของจริงไปดูอ่าโอเคเลยเราก็อยากก็ได้ดู แบบต้นแบบมา
เห็นว่าแอบไปดูสวนผมที่ปทุมด้วย
ใช่ค่ะไปสวน
ไปดูอุโมงค์ต้นไม้ด้วย
ไปดูอุโมงค์ต้นไม้เลยอยากเห็นของจริงยางนาแบบยาวเป็นแบบ
อ่า
ขนาดนั้นเป็นยังไงอ๋อไปเห็นชอบค่ะ
ครับ อืมครับผม
เราก็มาปรับประยุกต์กับของเราเราชอบแบบไหนก็มาปรับเอา
อืม ครับอ่าเดี๋ยวเดินไปคุยไปเนาะ
ค่ะ
ทีนี้มามาถึงแปลงของ ตัวเราเองเราจัดสรรยังไงปรับยังไง
อ๋ออันดับแรกเราก็ ปรับปรับดินก่อนนะคะเป็นนาก็ดันดันคันนามาขุดสระ
อืม
ขุดสระนี่ก็คือให้เขาเอาดินไปเลย
อ๋อ
ค่ะให้ได้ให้ได้สระขนาดใหญ่ขึ้นเก็บน้ำได้มากขึ้น
แต่เดิมมีสระอยู่แล้ว
สระสระเล็กมีสระอยู่แล้วแล้วก็ไปขยายให้ใหญ่ขึ้นแล้วก็เจาะบาดาลค่ะ
อ๋อครับผม
เจาะบาดาลนี้ไว้ไว้ใช้แต่ว่าระบบน้ำตอนแรกไม่มี
อืม
ไม่มีแล้วก็ ใช้เป็นแบบ ดึงสายยางเอานี่แหละ
ครับอ๋อ
ใครที่บอกว่า น้ำบาดาลไม่ดีรดน้ำต้นไม้ไม่ได้เราก็ไม่รู้อะเราไม่มี
ครับ
เราก็ลดไปมันก็ได้รอดมาจนถึงทุกวันนี้นะคะ
ครับ
ค่ะ
เริ่มต้นปีพศอะไร
อืมประมาณ ปีหกศูนย์ไหมคะปีนี้หกห้าหกหกหนึ่ง
หกหนึ่งประมาณหกหนึ่ง
ประมาณประมาณหกหนึ่ง
อืมครับ นั้นตรงที่ถนนกว้างตรงนี้เนาะเห็นว่าจับจุด อ่อนของแปลงอื่นๆมาแก้แปลงตัวเอง
ใช่ ใช่ค่ะ
อย่างถนนตรงนี้กี่เมตรฮะ
ถนนตรงนี้แปดเมตรค่ะ
ครับไปเห็นคนเทพทำสี่เมตรมาแล้วใช่ไหม
โอ้ไปเห็นมาแล้วค่ะต้นไม้โตเบียดทางเข้าไม่มีเดินอย่างเดียวรถเข้าไม่ได้เลย
ครับ
เรามาทำทีหลังเราต้อง
อืม
เอาแบบใหญ่เลย
ครับผม ก็ใหญ่สมใจเนาะ
สมใจค่ะ
แต่ทีนี้การเคลียร์กับคุณแม่เนาะ
ค่ะ
คุยกับท่านเยอะไหมฮะ
ก็คุยกันว่าเราอยากมาทำก็ พามาแล้วก็พาไปดูงานตามที่ต่างๆที่เราไปอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คุยกันเออแกก็เริ่มซึมซับเริ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อนุญาตให้ทำได้
ทีแรกเห็นว่าไม่อนุญาต
ตอนแรกก็ยังไม่อยากให้ทำไม่อยากให้เสียเงิน
ครับ
ค่ะ
อืม
อยากให้เก็บเงินไว้
ครับ
แต่เราก็อยากทำเนาะก็พาแกไปด้วยไปอะไรก็พาแล้วเวลามาปลูกต้นไม้ก็พามาด้วยแกก็ชอบอยู่แล้วค่ะ
อ๋อ ครับผม ก็เลยได้ดันจากนามาเป็นถนนเส้นนี้นะครับผม
ใช่ค่ะ
อืมนาก็จะลึกขึ้น
ลึกขึ้นค่ะ
ด้านโน้นก็เป็นการดันดินไปเหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะ
ด้านโน้นก็
ทั้งสี่ทั้งสามด้านเลย
สามด้านด้านหนึ่งสองแล้วก็เส้นกลาง
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ นี่พยุงออกลูกแล้วหมอทัน
ค่ะออกแล้วออกตั้งแต่ปีก่อนแล้วค่ะ
ครับผม
ดกมาก
สองสามปีก็ออกแล้วนะเริ่มต้นจากด้านไหนก่อนที่เริ่มทำ
เอ่อเริ่มต้นจาก ทางเข้าก่อนนี่แหละค่ะฝั่งนี้ก่อน
ตรงนี้ก่อนดันด้านนี้ด้านนู้นก็ยังไม่ได้ดัน
ค่ะ ยังยังค่ะ
อ๋อทำทีละเส้น
ฝั่งนี้ก่อนใช่แล้วก็ฝั่งนู้น ค่ะ
อ๋อทำทีละ step แสดงว่าต้นไม้ชุดนี้ปลูกก่อน
ต้นไม้ อ่า ฝั่งฝั่งเนี้ย ใช่ใช่ฝั่งนี้ปลูกก่อนค่ะ
ครับผม
ฝั่งด้านฝั่งไหนก่อนก็ปลูกก่อน
ครับผม
ค่ะ
แล้วเริ่มต้นปลูกมีอะไรยังไงบ้างฮะ มีพี่เลี้ยงไหมมีอะไร
ไม่มีเลยค่ะตอนนั้น
ปลูกไม้เลย
เพราะ ปลูกไม้เลย
กล้วยไม่ได้มี
ไม่มี <laughs> ตอนนั้นที่นี่ไม่มีอะไรเลยนะ
อ่า
ก็ปลูกเลยแล้วก็ แรงก็รดน้ำเอาแล้วก็เอาฟางมาคลุมค่ะ
อ๋อแต่กล้วยไม่ได้เป็นพี่เลี้ยง
ไม่มี
อ๋อ
ฝั่งนี้จะไม่มีกล้วยเลย
ครับ
ค่ะแต่ว่าพอทำรอบหลังนี้ก็จะมีกล้วยนำก่อนแล้วก็ค่อยปลูกไม้
อ๋อ ครับผม
ค่ะอันนี้เป็นรอบหลังๆละเรามีพันธุ์กล้วยแล้ว มีต้นกล้วยแล้ว
แล้วตอนทำเห็นว่าเริ่มต้นจากตอนปีแล้งที่สุดเลยอะ
ใช่ แรงมาก
แล้วทำยังไงแล้วตัวเองก็ต้องเป็นพยาบาลไปทำงาน ตลอด
ต่อสู้ยังไง
ก็ คิดว่าเราทำแล้วยังไงก็ต้องทำให้ได้ มาดูทุกวัน
อืม
ค่ะรดน้ำวันนี้รดได้ใช้สายยางรดหิ้วบ้างสายยางไม่ถึงก็เอากระมังรองน้ำไว้ก็เดินหิ้วรถไปแต่ฟางนี่คือต้องแบบ
มี
มีฟางคุมหนาๆเลยค่ะ
อันนี้ก็ไกลเหมือนกันนะ
ไกล
ไกลที่รถน้ำ
ไกลจัด
ไกล
ไกลที่รถน้ำอ่ะ
ใช่ค่ะไกลก็เดินหิ้วเอา
อ๋อ
กลัวมันตายปลูกแล้วสงสาร
อ๋อ
ก็เอาให้รอดเลย
ครับ อ่าฮะ
พอตอนหลังๆมาน่าจะ เข้าปีกว่าเลยถึงได้ระบบน้ำมาค่ะแต่เป็นระบบน้ำหยดเราไม่ได้ทำแทงถังสูงอะค่ะก็ใช้เป็นสายหยด มันก็พอได้อยู่ค่ะ
สายหยดแล้วยังไงดันตรงมาเลย
ปั๊มใช่ไหมฮะ
อ่าเป็นใช่ค่ะเป็นถังถังเตี้ยๆตรงนั้นแหละ
อ๋อ
แต่ว่ามันก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่แต่ว่าเราคุมฟางอะ
ครับ
หนาเลยค่ะ แล้วก็มีขวดน้ำจิ้มด้วยขวดน้ำ ทิ่มฝามันให้เป็นรูแล้วก็เอา
เอาน้ำใส่ขวด
ปักไว้เอาน้ำใส่ขวดแล้วก็ปักไว้เลย
ครับ
ก็ช่วยได้อยู่นะคะตอนนั้น
แล้วผมฟางอะไรก็ทำเอง
ทำเอง
โอ้
คือเราไม่ได้ทำทั้งหมดทีเดียวนะคะเราทำแบ่งโซนมา
ครับ
พอเราตรงนั้นรอดโอเคแล้วเราก็ขยับมาทำโซนฝั่งนี้ก็ทำเพิ่มไปเรื่อยๆ
ครับผม
ให้แน่ใจว่ามันรอดแล้วเราก็ค่อยขยายไป
แล้วเอาเวลาช่วงเวลาไหนครับเพราะต้องมีเข้าเวรด้วยอะไรด้วย
ใช่ก็ตอนเลิกงานกับตอน วันหยุดนะคะเลิกงานบางทีก็ มาเลยนะห้าหกโมงก็มามืดก็ยัง
อ๋อ
มา
ครับ
ค่ะ
โอ้ใจสู้เนาะ
ค่ะ
อันนี้ห่างจากไอ้ที่ทำงานไกลไหมฮะ
ใจสู้
สิบเอ็ดกิโลค่ะ
อ๋อ
แต่ถ้าห่างจากบ้านในเมืองก็ประมาณสิบสี่กิโล
ครับผม เออแล้วต้นไม้อะครับไปหามาจากไหนบ้าง
ต้นไม้นี่ก็ซื้อ ซื้อมาช่วงแรกๆซื้อค่ะ
ครับ
แล้วก็ มีเพื่อนแบ่งมาให้บ้าง แล้วก็แต่ส่วนใหญ่ก็จะซื้อค่ะก็ซื้อกับเครือข่าย
อ๋อ
ค่ะที่เขาขายไม่แพงแล้วก็มีแถมมีอะไรมาบ้างอะค่ะ
ครับผม ก็ถือว่าปรับพื้นที่ไม่เยอะเนาะต้นทุนในการปรับพื้นที่ก็แค่ดัน
แค่ดันค่ะ
แค่ดันคะนา
ใช่ เพราะว่า
ไม่ไม่ขุดไม่อะไรยังไม่ได้ขุด
ยังไม่ได้ขุด ขุดตรงนั้นขุดสระก็คือให้เขาเอาดินไปก็ไม่ได้คิดค่า
อ๋อ
ไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายเขา
เราได้สระ
เราได้สระเขาได้ดิน
เขาได้ดิน ก็โอเควินวิน
ค่ะ
โอ้แต่ว่าตรงนี้ก็รวมๆพื้นที่ที่ทำก็ประมาณกี่ไร่ฮะ
ประมาณห้าไร่ค่ะ
แต่ยังมีที่เหลืออีกว่าง
ใช่ยังมีที่เหลืออีกเยอะเลย
ครับผม
ยังเป็นที่นาอยู่
ครับ โอ้ไม้แดงก็โตเยอะนะ
โตค่ะ
ตอนนี้ก็แทบจะไม่ต้องรดน้ำอะไรแล้ว
ใช่ค่ะ
ช่วงแล้งก็ไม่ต้องรด
ไม่ต้องรดแล้ว
ครับผม
ต้นไม้โตแล้วค่ะ
และชนิดอะที่เราเลือกอะเราจะปลูกชนิดอะไรยังไงหรือยังไงดูยังไง
ก็ ตอนเราปลูกแรกๆมันก็จะมี ทำให้เราได้เรียนรู้ไปด้วยค่ะเหมือนเราตอนแรกๆมันก็เห่อยางนาเห่อพวกอย่างนี้ใช่ไหมคะเราเอามาลงแต่ว่าพื้นที่เรามันมันไม่ได้ก็มีตายนะคะเราก็ปลูกให้หลากหลาย
ครับ อ๋อ
ค่ะปลูกหลากหลายอันไหนรอดโอเคเราก็รู้แล้วว่า
ครับ
ต้นไม้ชนิดนี้เหมาะกับดินของเราเราก็เออปลูกเพิ่ม
ครับผม
แล้วก็อันไหนเราชอบเป็นพิเศษเราก็ดูแลดูซิว่ารอดไหม ค่ะแต่ส่วนใหญ่ก็ค้าคละกัน
อืม ครับผม เนี่ยผมอยากจะให้พี่น้องที่ติดตามดูนะว่าถนนแปดเมตรมันกว้างดียังไงนะเพราะหลายๆแปลงก็ทำมาก่อนก็จะสี่เมตร ปลูกต้นไม้ก็จะแคบ งั้นถ้าจะแนะนำก็คือใครอยาก ได้กว้างหน่อย
ค่ะ
องค์ประกอบพื้นที่พร้อมก็ทำกว้างก็ดี
ดีค่ะถ้าพร้อมที่จะทำได้
อืม
ค่ะมันจะเข้าออกสะดวกแล้วก็มีผลผลิตอะไรเราก็ จัดการได้ง่าย
ครับผม
ค่ะ
อืม
มี
แปลงหลังๆนี่จะจะลองถูกอย่างเดียวไม่ต้องลองผิดแหละ
ใช่ค่ะ
ก็ดูจากคนที่ทำก่อนเนาะ
ค่ะ
อ๋อ ครับผม
ต้นตะเคียนสวยสวย
ตะเคียนนี่ก็ชอบน้ำนะพวกชอบอยู่ในนาเนาะ
ใช่ค่ะ
สามต้น
แต่น้ำเยอะเพิ่งมาปีนี้นะคะที่น้ำเยอะก่อนหน้านี้มันแล้งมาสองสามปีแล้วแต่ปีนี้
และพื้นที่นานี่ให้ใครทำอ่ะ
อันนี้ก็ยังให้เขาเช่าอยู่ค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าเราเคยทำเองแล้วมันขาดทุน
อ๋อ
ทำเองหมายถึงว่าเราจ้างเขานั่นแหละแต่ว่าลงทุนไปแล้วไม่คุ้ม
ครับผม ผืนนาตรงนี้ก็ประมาณสองไร่ได้ไหมเนี่ย
สองไร่ค่ะ
สองไร่ พูดจริงๆห้าไร่นี่ก็เยอะนะพูดถึงเนาะ
ใช่ค่ะ
อะไรอะไรถ้าทำเชิงปราณีต
พอดี
อ่าตรงนี้จะเป็นอุโมงค์พยุงหรือไงฮะ
ไม่ค่ะก็คือมันก็รวมๆกันแหละแต่ต้นพยุงน่าจะเยอะกว่า
อืม
ตอนช่วยกันปลูกก็อาจจะมี กล้าพยุงเยอะเขาก็สลับให้เรา
ครับ
เยอะฝั่งนี้
อืม
แต่พยุงที่นี่โตดีค่ะ
ครับ
โตเร็วเลย แล้วก็รอดนะแรงก็รอด
ครับ
ช่วงนั้นเขาเขาสู้มาของเขา
แล้วเราเห็นบอกว่ากล้วยทางนี้งามมากลูกใหญ่
ใช่ค่ะ
เอาไปขายด้วย
กล้วย เอาไปขายด้วย
<laughs> ไปขายที่ที่โรงพยาบาลน่ะ
ใช่หิ้วไปขายที่โรงพยาบาลเกือบทุกวันเลย
อ๋อ นี่เราก็เหมือนคนสวนเลยดิเนี่ยต้องติดมีดไปด้วย
ขาย <laughs> ขายด้วยขายแจกด้วย
เข้าสวน เข้าสวนที่ต้องติดมีดแบบนี้ด้วย
ใช่ต้องถือถือไปด้วยค่ะ
อ๋อเจอกล้วยก็ตัดเลย
ตัดเลย
อ๋อ
ลอกคราบพยาบาล
ใบกล้วย
นี่ไง
แต่ดู
ต้นไม้อะไรเกะกะ
พี่เจ๊ก
ดูทรงไม่น่าจะเป็นชาวสวนเลยเนาะ
<laughs>
แต่เป็นพยาบาลนะเชื่ออยู่
อ่า ได้
แต่เป็นชาวสวนนี่ถ้าบอกทีแรกไม่เชื่อเลยนะ นี่กล้วยเหรอนี่ไม่ใช่แก่แล้วบอก
แก่แล้วค่ะ
ฮะ
ไม่มีเวลาตัดเลย
อ๋อ หมอตาลจะตัดให้ดูหน่อยได้ไหมล่ะ
ตรงนี้เหรอคะ
ไม่เป็นไรไปตัดไปตัดตัวสุกไหม
จะตัดไหมอ่ะ เออไปตัดตัวสุก
ไปเอาไปตัดตัวสูงดีกว่าตรงนั้นเตี้ยตรงนี้สูงมากเลย
เออตัดตัวสุก เออ
ว่ามีจริงหรือเปล่า
เดี๋ยวจะว่าเอ้า
ทำเป็นจริงไหมอ๋อ
ทำจริงมั้ยเหรอ
<laughs>
คนไม่ค่อยเชื่อนะ ดูทรงแล้ว ดูโง่เฮงไม่ค่อยเป็นไม่น่าจะเป็นชาวสวน ญาติพี่น้องเห็นก็คงจะงงว่าจะทำได้หรือเนาะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
มาทำทำไมเนาะอยู่บ้าน
เออ
ทำงานไปไม่ดีกว่าเหรอ
อะไรอย่างนี้เนาะ ก็เห็นว่ามีคนว่าบ้าเหมือนกัน
ใช่
สระนี่มันมีน้ำตลอดเลยไหม
สระตอน ปีนี้ล่ะค่ะสองปีละที่เต็มตลอดเลย
ทำสี่ปีได้ขนาดนี้ก็เจ๋งแล้ว
กล้วยสุกไม่รู้ตัว
มีต้นไม้ตั้งเยอะ อ๋อ สวยสุด
กล้วยสุกแล้ว
อือฮึ
กล้วยเนาะ
ไม่สุดพาเพียนะ ทำให้ดีนะนี่ออกสื่อนะ
ตกน้ำนะ
เดี๋ยวช่วยก็ได้ อ่ะ
โอ้โห
เอาให้หมอแค่ทำเองไม่ เดี๋ยวจะว่าไม่แน่จริง
รอบเดียว
มา โอเค
โอ้
โอเค อ๋อเนี่ย
แล้วต้นจะตัดไหมฮะ
ตัดค่ะ
ค่อยมาตัดเอาตัดเลยฮะ ทำปุ๋ย มีการ ในสระมีปลาไหมครับ
มีปลาค่ะเคยเลี้ยงในกระชังแล้วมันหลุดนะคะก็ตอนนี้ก็ หลุดไปหมดแล้วเต็มละ
ที่เห็นหญ้านี่มันลอยๆใช่ป่ะจริงๆสระใหญ่อยู่ใช่ไหมฮะ
สระ นี่ค่ะ
สระกว้างใหญ่อยู่นะ
ใหญ่อยู่นะ ใหญ่อยู่นะคะ ใช่ ก็ทับทับหญ้าไปให้มัน อืม
ก็เรียกว่าหมอตานี่เป็นทั้งเกษตรกรเป็นทั้งพยาบาลเนาะ
ใช่ค่ะ
มันเสริมหนุนกันไหม
ก็ดีนะคะเพราะว่าพยาบาลนี่ก็งานอีกแบบหนึ่ง
ครับ
แล้วเราก็มาใช้ธรรมชาติพวกนี้ช่วยบำบัด
ช่วงโควิดหนักๆนี่ โรงพยาบาลยุ่งอยู่ไหม
โอ้ยุ่งมากค่ะ พยาบาลต้องใส่ชุด พี พี อี ทั้งวันเลยร้อนแล้วก็แบบ อึดอัดด้วยใส่หน้ากากทั้งวันนะคะพอเราได้มาอยู่กับบรรยากาศแบบนี้เราก็เหมือนได้รับพลังธรรมชาติเนาะพี่หนึ่ง
อืม
ก็ได้แบบผ่อนคลาย
ครับ
แบบใช้ธรรมชาติเนาะ
อืม ได้ออกแรงบ้างก็ดีนะ
ใช่ค่ะไม่ต้องออกกำลังกายแบบเราก็ไม่มีเวลาไปออกกำลังกายแต่ตอนเช้าเราตื่นมาเดิน
ครับผม
พวกนี้
อืม
เราก็ได้ออกแรงออกกำลังไปนิดๆหน่อย
ผ่อนคลายความเครียดไปในตัวเนาะ
ๆใช่
แต่เมื่อก่อนอยู่บ้านในเมืองมาอยู่อย่างนี้แล้วรู้สึกไงบ้าง
โอ้ดีมากเลยค่ะโล่ง
อ๋อ
ค่ะ
ครับ จากความแออัดเนาะถ้ามาอยู่กับธรรมชาติ
จากความแออัดใช่ค่ะมาอยู่ตรงนี้โล่งบรรยากาศดี
ครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็อยู่ที่ความคิดเราชอบหรือไม่ด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
เออถ้า
บางคนไม่ชอบให้มาทำแบบนี้ก็ ทำไม่ได้เหมือนเพื่อนก็เป็นพยาบาลกันชอบนอนดูซีรีส์
อืม
ว่างๆเขาก็นอนดูซีรีส์เกาหลีอย่างเงี้ยเขาก็ชอบของเขาแต่เรามาทำแบบนี้เราร้อนเราอะไรเราก็
ลง
รู้สึก เออสนุกรู้สึกว่าชอบพอเห็นต้นไม้มันโตเราก็มีความสุขละ
ครับ ครับ อันนี้ใช่ไหมที่แท้งที่ว่าเป็นระบบน้ำหยด
ใช่ค่ะ
มันมันก็ยังไปได้เนาะ
ค่ะ
กำลังไหลไปได้ ต้นตาลนี่ของเดิม
ของเดิมค่ะ
อืม
ตั้งแต่ปู่ย่าตายายแล้ว
ครับ
อันนี้
แต่ว่าต้นไม้เดิมก็มีไม่กี่ต้นเนาะ
ใช่ต้นไม้เดิมมีไม่กี่ต้นก็มีแต่มีแม่มาปลูกไว้ต้นยางนาที่โตๆหน่อยตรงนั้นแม่ปลูกไว้นานแล้วค่ะเป็นสิบปี
ครับ ครับ เออมาดูต้นมะค่าหน่อย
ค่ะต้นมะค่า
ต้นมะค่าที่บอกว่าวางจนลืมปลูกมันก็จะเกิด
<laughs> อันนี้ต้นมะค่า เห็นแม่บอกว่า เอามาวางไว้ข้างๆต้นตาลแล้วก็ไม่ได้ปลูกไม่ได้ใส่ใจอะไรมันก็ทะลุถุงลงไปค่ะแล้วมันก็โตเอง
มันก็เกิดได้
ก็เลยเบียดเบียดกัน
มันก็เกิดเป็นต้นได้เหมือนกัน
ได้ค่ะ
ใหญ่ด้วย
ใหญ่ละหลายต้น รวมกันอยู่ตรงนี้ตรงกอนู้นด้วย
ต้นไม้ที่ไม่ได้ขุดหลุมแล้วฮะแค่วางไว้แค่ลืมวางจนลืม
แม่คุณ นี่ก็เป็นร่มให้เราเลย
ไม่ได้แกะถุงด้วยไม่ได้เจาะถุงด้วย
ใช่
มันยังเกิดเป็นต้นได้ ถุงดำมันก็คงย่อยสลายหมดแล้วเนาะ
ใช่ค่ะนี่ก็ ไปกับต้นกระถินนี่สี
อ๋อ
น่าจะหกเจ็ดต้นรวมกันแล้วก็โตของมันไปให้ร่ม
ครับ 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 นี่สระก็ใช้น้ำของแปลงเราด้วยนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะมันจะมีโซลาร์เซลล์อยู่ตรงนู้นค่ะแต่ว่าตอนนี้น้ำมันท่วม
อืม
ก็ใช้เป็นระบบโซลาร์เซลล์ ส่วนหนึ่งด้วยค่ะ
ครับ
ในการรดน้ำช่วงก่อนหน้านี้ค่ะ
ครับ แล้วจะปลูกอะไรเพิ่มอีกไหมตรงสับห้าไร่เนี่ย
ก็ว่าจะปลูกพวกผลไม้อะไรเพิ่มก็ลงฝรั่งไปนะคะแต่ว่ามันมองไม่เห็นหรอก
อ๋อ
ลงไปสิบต้น
ครับผม
ค่ะ พวกขนุนพวกอะไรพวกเนี้ยค่ะ
ครับ ก็ยังมีงานทำตลอด
ทำทำมีงานทำตลอดค่ะ
ไปถึงชาวสวนเนี่ย
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ยังปลูกได้อีก
ครับ อืม
หม่อนก็ยัง เก็บเอาไปปั่นน้ำได้นะคะพวกนี้ปลูกขยายเพิ่มได้อีก
ครับผม ก็อยู่อย่างนี้ได้ก็โอเคเนาะ
ค่ะ
ธรรมชาติเราช่วยเราได้เยอะมาก สดสวยสดใส อืม ตอนนี้ก็ยังยังมีเวลาดูสื่ออยู่บ้างไหม
โอ้ดูทุกคืนเลยค่ะ
อ๋อเหรอ
<laughs> ต้องได้ยินเสียงพี่เปียกก่อนค่อยนอน
นะ โอ้
<laughs>
ก็จะดูเทปใหม่ๆ
ดูเทปใหม่ๆไปเรื่อยๆค่ะ
ครับผม ก็เราทำแล้วก็ดูเพื่ออะไรอย่างเงี้ย
ดูคนอื่นเขาเป็นยังไงบ้างดูแล้วมันสบายใจค่ะดูเรื่องปลูกต้นไม้
อ๋อ
ค่ะ
ครับผม อืม ก็ ทีนี้ก็จะให้คนอื่นดูบ้างแล้วนะ
อ่าโอเคค่ะแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันค่ะ
<laughs> เดี๋ยวบอกจะพาไปดูข้างหลังอีกไหมมี
ฝั่งนู้น
ต้นไม้ไปดูฝั่งนู้นหน่อยไหม
ค่ะ
หรือว่ามาเยี่ยมเยียนกันเนาะ
ค่ะมาเยี่ยมเยียนกัน
เยี่ยมเยียนกันมา ดู
นี่มะเฟืองกำลังดกเลยต้น
เปิดหูเปิดตา ครับผม
อืม
เปิดหูเปิดตาด้วยอะไรด้วย
ดูทรงบ้านที่อยู่
นี่คือยางมาที่ปลูกแม่ปลูกไว้แต่ทีแรกอ๋อ
แม่ปลูกไว้ใช่ค่ะกับต้นไผ่พวกนี้
ครับผม อือฮึ อุ้ยยังมีที่เหลือต้องเยอะเนาะโอ้ยเลยอะ
ใช่ใช่ค่ะ
ที่สุดขอบรั้วเขา ขาว เออยุคแรกนี่มีปัญหาวัวใช่ป่ะฮะ
ใช่ค่ะเลยต้องทำรั้ว
อ๋อ
นี่ก็ไผ่เก่าแล้ว
ครับ
ส่วนไผ่ฝั่งนี้เราปลูกใหม่ค่ะ
ครับ
อันนี้แม่ก็มาปลูกไว้
แถวนี้เขาจะปล่อยวัวแบบเสรีเลยให้มันเดินกินเลย
เขาใช่ค่ะ เขามาผูกไว้ก็บางทีมันก็หลุดเข้ามาบ้างมาอะไร
อืม พอล้อมรั้วแล้วก็จบไหมฮะ
ล้อมรั้วแล้วจบเลยค่ะ จริงๆถ้าเรามี เวลานะคะหลังทำนาแล้วเราสามารถปลูกอะไรก็ได้เพราะเราล้อมรั้วแล้วจะเป็นพวกแตงโมฟักทองอะไรอย่างเงี้ยได้
อืม ครับ แล้วปัญหาเรื่องไฟลามทุ่งอะ
ไม่มีค่ะพวกนี้ทางแถวแถวนี้เขาดูค่ะ
อืม
เขาก็จะระวังให้เรา
และขอบที่ปลูกกล้วยไปใหม่นี่ปลูกอะไร
ปลูกกล้วยกับไม้ป่าค่ะเพิ่ม
อ๋อ
ไปสองร้อยต้น
อืมสักตุ๊ดชุดนู้นก็ปลูกไว้
ใช่ค่ะปลูกไว้
ใช่ไหม อ๋อ แต่ที่นี่จะมีต้นดั้งเดิมของเขาจะเป็นต้นเชือกเนาะ
ค่ะใช่ค่ะเป็นไม้เก่า
ต้นเชือกไม้ดั้งเดิม
ที่มีอยู่ในนาอยู่แล้ว
อันนี้หา หายากขึ้นเพราะคนส่วนใหญ่ตัดออกหมดอ่ะ
ใช่ค่ะ
อืม นี่เลย
ก็ตรงนี้มันเดินอ้อมไปได้นะคะตรงนี้
ไปเดินดู ขอบที่อะไรนี่ก็คือปรับให้แบบว่าเราสามารถเดินหมุนเวียนในแปลงได้เลยนะ
ได้ค่ะ ตรงนี้ก็ปลูกไผ่เพราะว่าฝั่งนี้เป็นทิศตะวันตกมันจะร้อนเราก็ต้องปลูกไม้ปลูกไผ่มันจะได้เย็น
ถ้าหญ้าเยอะๆนี่ทำไง
หญ้าเยอะๆก็ ให้เขามาตัดบ้างบางคนเขาก็มาเอาไปให้วัวบ้างหรือไม่เราก็ ให้เขาช่วยมาตัดให้เรา
ครับ
เพราะว่าบางทีมันจะรกเกินไป
อืม
ก็ กระจายรายได้สู่ชุมชนค่ะ
อืมครับ เพราะว่าก็เห็นว่าเสาร์อาทิตย์บางทีก็ต้องเข้าโรงเวรเนาะเข้าเวร
ใช่ค่ะเข้าเวรเสาร์อาทิตย์ นี่ก็กำลังออกหน่อ
โอ้ยนี่ก็ยางนา
อันนี้โซนยางนา อันนี้ยางนาเดิมที่แม่ปลูกไว้ค่ะตั้งแต่แรก
แสดงว่าแม่แกก็คนชอบปลูกต้นไม้
ใช่ค่ะแต่เมื่อก่อนปลูกแล้วมันถ้าไม่ได้ทำรั้ววัวมันเข้ามามันก็ไม่ค่อยโตก็เหลือเหลือที่เหลือเหลือนี่แหละค่ะ
ดูนี่มันเหลือจากวัวเนี่ย
<laughs> มันเหลือจะกลัว
มันคนนะ
ล่มเลยตรงนี้
ล่มเลย
อันนี้พวกนี้ลงใหม่ค่ะ
ครับ
ตรงนี้ก็จะกว้างเลยเพราะว่า
โอ้ยังมีกว้างเลยยังปลูกได้เยอะ
ยังปลูกได้ ตอนแรกว่าจะให้เขาลงกล้วยตรงกลางแต่คิดไปคิดมาว่าเออ เอาไว้เดินดูสวนสะดวกสะดวกดีกว่า
ใช่ใช่
เดี๋ยว
หรือไม่บางทีต่อไปก็เป็นรถไฟฟ้า
ปลูก อ่าขับ
ขับหมุนเวียน
ได้ค่ะ
เราอายุมากขึ้นเราก็ไม่ต้องเดินเอากล้วยไปไง
ใช่
เออทำให้ตัวเองสบายขึ้นนะ เออโอเค โอ้ยมีปลาด้วย โอ้ตัวแดงๆเลย
มีค่ะปลา
ปลาทับทิม
ปลาทับทิม ปลานิลปลาทับทิม
ไอ้กอหญ้านี่มันไม่ใช่มันคือสระใช่ป่ะฮะ พวกหญ้าที่ขึ้นมาข้างบนน่ะ
มันเป็นพื้นนาค่ะ
อ๋อเป็นพื้นนาแต่สระอยู่นู่น
ใช่ สระอยู่นู่นค่ะ
อ๋อ
ตรงนี้เป็นคลองแล้วก็ออกไปนู่น
น้ำมันเยอะมันเลย
<laughs>
มันเลยดูเหมือนเป็นสระไปเลย อ๋อ
จริงๆขอบข้างล่างมันเดินได้นะคะแต่น้ำมันท่วมเฉยๆ มันจะมีตะพักอยู่
ทีนี้ต้นไม้ขอบไอ้คลองขอบนาเนี่ยโอ้โหงามไปเรื่อยเลย
ใช่ค่ะ
เพราะน้ำมันชุ่ม ดินมันชื้น
แสดงว่าแปดเมตรทั่วบริเวณรอบสวนเลยเนาะคุณหมอ
น่าจะประมาณนั้นนะคะแปดกับหกนะคะฝั่งนี้
อืม ครับ มาเห็นต้นไม้ตัวเองวันนี้เทียบกับวันที่ คิดเริ่มต้นจนไปอบรมไปดูคนนี้แล้วจนมาถึงวันนี้รู้สึกไงบ้าง
ก็ดีใจค่ะที่วันนั้นเราทำ
อืม
เพราะว่าถ้าเราไม่ทำวันนั้นมันก็จะไม่มีแบบนี้ในวันนี้ค่ะ
ครับ
รู้สึกภูมิใจว่าเออ ถ้าเราตั้งใจทำมันก็จะได้ค่ะ
อืม
แล้วก็เราไม่ได้คิดจะตัดอยู่แล้วเราก็อยู่อาศัยกับมันเลยตอนแรกก็อยู่บ้านในเมืองแล้วเราย้ายมาอยู่ที่นี่เพื่อที่เราจะได้ดื่มด่ำกับสิ่งที่เราทำณปัจจุบันไปเลยค่ะ
อืม
ไม่ต้องไปรอเกษียณแล้วค่อยมาโอ้ตอนนั้นเราไม่มีแรงแล้วค่ะ
อืม
เราทำด้วยแล้วก็ได้ดื่มด่ำกับความสุขที่ได้จากธรรมชาติพวกนี้ค่ะ
แต่ธรรมดาบางทีบางทีคนก็คิดว่ามันเราเป็นผู้หญิงเนาะ ว่า จะเหนื่อยจะทำยากอยู่เนาะ
ค่ะ
ของหมอตานี่ก้าวข้ามความคิดอย่างนั้นมาได้ไง
ก็
มาตากแดด
เห็น เห็นกุ้งทำได้คนอื่นทำได้ เราก็น่าจะทำได้ค่ะก็ลองทำดูนะตอนแรกครั้งแรกเลยที่มาปลูกคือต้นตะไคร้ แล้วมันงามมาก <laughs> ตะไคร้งามมากคืออ๋อหนูไม่ได้ปลูกกล้วยแซมแต่หนูปลูกตะไคร้เรียงคู่กับไม้ป่าไปเลย
อ๋อ อ๋อ
แล้วตะไคร้ก็แบบ
งาม
งามเพราะเราลดไม้ตะไคร้มันได้น้ำด้วย
อ๋อ
ใช่ค่ะแล้วเราก็เลยดูว่าเออเราก็ชอบนะเรามาอยู่กับร้อนๆได้
อ๋อ
ก็โอเคเราก็เลยทำต่อ
ครับ
ว่างก็มา
อืม ตอนนี้ก็คือว่ายังดำรงวิถีนี้ไปเรื่อยๆอ๋อ
ใช่ค่ะ เหมือนอยู่บ้านสวนไปเลย
อืมแต่ว่า
แล้วก็ใช้ชีวิตปัจจุบันเหมือนคนทั่วไปไป ทำงานปกตินี่แหละค่ะ
อืมเช้าออกไปโรงพยาบาลทำงานเย็นกลับมา
ใช่เย็นกลับมา
แล้วก็มีสวนที่เราดูแล
ใช่ค่ะมีเวลา
ทำควบคู่ไปไม่เหนื่อยเกินไปไหมฮะ
ไม่เหนื่อยค่ะได้ทำแบบนี้แล้วเรามีความสุขมันก็จะไม่เหนื่อย
อืม ครับ ก็ยินดีด้วยนะฮะที่มาทำแบบนี้จนได้เห็นอย่างนี้นะ คือก็ยินดีด้วยฮะคนที่มีต้นไม้เป็นของตัวเอง
<laughs> ต้องขอบคุณสื่อพี่เปียกค่ะ
อ๋อขอบคุณเช่นกัน
ช่วยได้เยอะเลยค่ะ
ปลูกต้นไม้ให้กับโลกของเรา
ค่ะ
คือต้นไม้เป็นของหมอตาลแต่ประโยชน์เป็นของโลกนะ
ค่ะ
เพราะเราไม่ได้สร้างกระจกครอบมันไว้ไง
อืม
มันก็ช่วยลดโลกร้อนใช่ไหม
ใช่
และถ้าทุกนาไปทำแบบทำแบบนี้
ใช่ยิ่งดีเลย
ประเทศเราก็มีต้นไม้เยอะขึ้น
ใช่
เขาจะได้บอกว่าเอ้านี่ไงเขาเป็นพยาบาลเขายังทำได้เลยเป็นผู้หญิงด้วย เออเนี่ยทำไมทันไม่ทำอะไรเงี้ย
อืม
อืม ก็ช่วยกันแบบ ปลูกป่าให้ร่มเย็น
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
หมอตาลมีอะไรจะฝากให้กำลังใจพี่น้องสายป่าบ้างไหมครับ
อ่าก็ให้กำลังใจทุกคนค่ะใครคิดอยากปลูกป่าอยากเริ่มทำอะไรตอนนี้ดูสื่อพี่เปียกนะคะแล้วก็ประยุกต์ใช้เอาความรู้ที่ไปในหลายๆแปลงเอามาประยุกต์กับของเราแล้วก็มาออกแบบของเราเองแล้วก็ลงมือทำค่ะ ลงมือทำคือคำตอบ
ครับขอบคุณครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ยินดีด้วยครับผม
สองมือเราจะก่อหัวใจเราจะเกี่ยวประสานกลมเกลียวศาสตร์พระราชา แผ่นดินทองพืชผลนานากสิกรรมรักฟ้ารักดิน เพื่อฟ้าดินอันสดใส เพื่อฟ้าดินไร้พิษปลอดภัย เพื่อฟ้าดินของลูกหลานไทย เพื่อฟ้าดิน ของคนไทย